การออกกำลังกายด้วยการวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าที่บ้าน เป็นทางเลือกของคนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า และมักแนะนำให้คนที่ต้องการลดน้ำหนักและไขมันออกกำลังกายในช่วงโซน สอง เพื่อทำให้ร่างกายใช้ไขมันมากที่สุด แต่แม้จะพยายามวิ่งให้อัตราเต้นหัวใจอยู่ในโซนที่แนะนำแล้ว แต่หลายคนก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เนื้อหาของคลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจที่มาของโซนออกกำลังกายที่แนะนำกัน ซึ่งคุณนำไปปรับการออกกำลังกายของตัวเองได้ และจะมีความสุขกับการวิ่งบนลู่วิ่ง และได้ผลลัพธ์ที่ต้องการครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรีทองเรือง ในช่องนี้ผมตั้งใจมาเล่าผลงานวิจัยใหม่ๆ เพื่อให้คนรักสุขภาพนำไปใช้ประโยชน์ หากคุณคือคนที่จริงจังกับการมีสุขภาพที่ดี และกำลังค้นหาวิธีดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคล แบบที่เหมาะกับวัยของคุณ เพราะเชื่อว่าคนเรานั้นต่างกัน วิธีดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดต้องไม่ใช่วิธีการแบบเหมาโหลแน่ๆ ข้อมูลในช่องนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับ วิธีทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ผู้คนส่วนใหญ่อยากรู้ ในอดีตกว่าที่นักวิจัยจะได้มาซึ่งความรู้นี้ค่อนข้างยากครับ เช่นหากต้องการรู้ว่าสารที่สกัดจากชาเขียว เพิ่มการเบิร์นไขมันได้หรือไม่ นักวิจัยต้องให้อาสาสมัครออกกำลังกายด้วยความเข้มข้นคงที่และเปรียบเทียบความแตกต่างในที่มาของพลังงานที่ใช้ระหว่างการกินและไม่กินสารสกัดก่อนออกกำลังกาย ซึ่งเป็นวิธีที่มีข้อจำกัดเพราะข้อมูลที่ได้จะยืนยันประสิทธิภาพ เฉพาะการออกกำลังกายที่ความเข้มข้นนั้นเท่านั้น กระทั่งมีการพัฒนาเทคนิคที่สามารถตรวจสอบการใช้พลังงานเมื่อออกกำลังกายด้วยความเข้มข้นที่หลากหลายได้ หรือที่เรียกว่า Fat Max ซึ่งทำให้รู้ว่าร่างกายใช้ไขมันสูงสุดในตอนไหน การค้นหาคำตอบต่างๆจึงง่ายและประหยัดขึ้นครับ เมื่อร่างกายใช้ไขมันหรือคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงาน การใช้ออกซิเจนและการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจะต่างกันครับ อัตราส่วนระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนในลมหายใจที่ปล่อยออกมา จึงบอกให้รู้ว่าในขณะนั้นร่างกายใช้สารอาหารชนิดใดเป็นหลัก หากอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนเท่ากับหนึ่ง ร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตเพียงอย่างเดียว แต่หากเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด จะเป็นการใช้ไขมันเพียงชนิดเดียว ส่วนค่าที่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง จะบอกว่าขณะนั้นมีการใช้ทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นพลังงานครับ ด้วยเทคนิคดังกล่าวจะทำให้นักวิจัยทราบว่าเมื่อเพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกาย ร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้น ซึ่งต่างจากการใช้ไขมัน ตามรูปแนวแกนนอนคือความเข้มข้นของการออกกำลังกาย จากความเข้มข้นต่ำทางด้านซ้ายไปยังระดับความปานกลางและสูงทางด้านขวา ส่วนแกนตั้งคือค่าอัตราการใช้ไขมันในหน่วยกรัมต่อนาที จะเห็นว่าการใช้น้ำไขมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อความเข้มข้นของการออกกำลังกาย เพิ่มขึ้นจากระดับต่ำ เช่นการเดิน เป็นการวิ่งจ็อกกิ้ง หรือวิ่งด้วยความเร็วปานกลาง จากนั้นเมื่อความเข้มข้นเพิ่มจากการวิ่งระดับปานกลางเป็นวิ่งเร็ว การออกซิเดชันไขมันจะลดลง ดังนั้นการเผาผลาญไขมันในระดับสูงจึงเกิดขึ้นเมื่อออกกำลังกายด้วยความเข้มข้นปานกลาง และในช่วงนี้จะมีจุดที่ร่างกายใช้ไขมันสูงสุดที่เรียกว่า Fat Max จากกราฟเรายังเห็นว่าการออกกำลังกายในช่วงที่ใกล้เคียงกับ Fat Max อัตราการใช้ไขมันไม่ได้แตกต่างกันมาก ดังนั้นคนจึงได้ยินการพูดถึงโซนของการออกกำลังกาย ที่ทำให้ร่างกายใช้ไขมันสูง มากกว่าการพูดถึงค่า Fat Max ข้อมูลในกราฟยังทำให้เห็นว่าการเพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกายมากกว่า Fat Max เพื่อได้ประโยชน์จากการเพิ่มความอึด การเพิ่มสมรรถนะของหัวใจ และการใช้พลังงานรวมเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่ทำได้ ในขณะที่มีผลให้อัตราใช้ไขมันลดลงเพียงเล็กน้อย โดยเฉลี่ยร่างกายคนเราจะใช้ไขมันสูงสุดในช่วงที่หัวใจเต้นในอัตราประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตกอยู่ในช่วงโซน สอง ที่อัตราเต้นหัวใจมีค่าระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราสูงสุด แต่ในการศึกษาเรื่องนี้นักวิจัยก็ยังพบว่าการใช้ไขมันเป็นพลังงานของแต่ละคนนั้นต่างกันมาก Fat Max ของบางคนอาจเกิดตั้งแต่การออกกำลังกายด้วยความเข้มข้นระดับต่ำ หรือหัวใจเต้นในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสูงสุด ไปจนถึงสภาวะที่มีค่าอัตราเต้นของหัวใจเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสูงสุด ดังนั้นข้อมูลที่โชว์บนลู่วิ่งไฟฟ้าในห้องยิม และบอกคุณว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่ในโซนที่สอง ซึ่งเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดแล้วนั้น อาจไม่ใช่ค่าที่แท้จริงเสมอไปครับ และนี่อาจเป็นต้นเหตุที่บางคนไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เมื่อวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้า อีกทั้งเบื่อกับการคุมการวิ่ง เพื่อให้อัตราเต้นของหัวใจอยู่ในโซนนี้ นอกจากนี้บางคนอาจสับสนระหว่างอัตราการใช้และปริมาณการใช้ไขมัน เพื่อเห็นภาพ สมมุติว่าคุณกำลังออกกำลังกายด้วยการเดิน จากความรู้ที่เราคุยกันมา คุณคงทราบว่าร่างกายจะใช้ไขมันเป็นหลัก แต่ก็แน่นอนว่าคุณจะเผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยกว่าการวิ่งในระยะทางที่เท่ากัน จริงไหมครับ ยิ่งกว่านั้น ในขณะที่เวลาใช้ออกกำลังกายที่เท่ากัน แม้คุณอาจเดินได้ สาม กิโล แต่คุณก็อาจวิ่งได้ถึง สี่จุดห้า กิโล ในเวลาเท่ากัน ซึ่งจะทำให้คุณใช้แคลอรี่ได้เพิ่มขึ้นไปอีก ดังนั้นหากเป้าหมายของคุณคือการลดไขมันและลดน้ำหนัก การเผาผลาญแคลอรี่โดยรวมให้มากขึ้น จะมีประสิทธิภาพมากกว่าการออกกำลังกายที่ความเข้มข้นต่ำหรือปานกลาง เพื่ออยู่ในโซน สอง ที่มีอัตราการใช้ไขมันสูง เพราะการออกกำลังกายแบบนี้คุณจะใช้แคลอรี่โดยรวมน้อยกว่า เมื่อคุณออกกำลังกายในระดับความเข้มข้นที่สูงขึ้นครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยคุณมีความสุขกับการออกกำลังกายบนลู่วิ่งที่บ้าน หรือฟิตเนสที่เป็นสมาชิกอยู่ และได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะครับ หากคุณจริงจังกับการมีสุขภาพที่ดี และเหนื่อยกับการใช้สูตรสำเร็จต่างๆ ที่ให้ผลชั่วครั้งชั่วคราว ให้ช่องนี้ช่วยคุณให้เจอวิธีที่เหมาะกับคุณสิครับ กดติดตามและกระดิ่งของช่องนี้ไว้ครับ เพื่อมาเรียนรู้และทำความรู้จักร่างกายของและอาหารของเราไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ